พิมพ์ใจ
จริงเหรอ
จริง
พี่ไปขอแล้วแม่ยกฉันให้กับพี่จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ๆยกแล้ว
แล้วยกหรือเปล่า
ยกยกยกเดี๋ยวมี
ดีใจด้วย
เราจะได้แต่งงานกันเหรอจ๊ะพี่
ใช่
แต่ง
ใช่
แล้วจ้ะ
เลยไหมแต่งเลยไหมแต่งเลย
ยังยัง
ก่อนที่จะจัดงานแต่งงานกันพี่มีเรื่องอยากคุยกับพิมพ์ใจหน่อย
อุ้ย เพิ่งสิ อ๋อ
ไม่ได้เจอกันนานก็คิดถึงไง
จ้ะพี่
แต่ไม่เป็นไรครับผมถือผมชอบถือ
แหมกูอุตส่าห์จะเก็บให้จะได้ลำสวยๆเออไม่ขโมยหรอก
อ่ะอันนี้ก็ได้ค่ะ
ไม่ได้
เอามา
ผมไม่
เอาตังเอาตังแกะไว้ตังแกะไว้
ไม่ได้พี่ได้
เออ
พี่ อย่าอำฉันเล่นนะ
ไม่อาม เธอมีมนต์ใดถึงมัดใจ ของพี่ ยืนงงทันที
จะได้แต่งงานจริงเหรอ
ดังถูกผีเข้าสิงกาย ก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหม หัวใจก็คลายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น
เธอมีมนต์ดำหรือเพิ่งทำให้เธอ ใจลอยคอยเธอเออ ทั้งเช้า เย็น อยากเจอหน้าเธอเหลือเกินวันใดที่ไม่ได้เห็น
พี่
ฉันทำอะไรไม่เป็นเพราะใจมันเฝ้าแต่รอ
เกิดเป็นรักรักแรกเจอ เธอ จะรู้ตัวไหม ละนอ
ไฟรักจึงเป็นอุรา โดนมนต์คาถาให้หลงรักกันงมงาย
เธอมีมนตราเรียนวิชา มาหรือเปล่า ทำไมใจเราดังโดนราดน้ำมันพราย
ชุดเยอะ
ปล่อยเลยตามเลยแล้วกันไม่อาจจะมาช่วยคลายฉันยอมถวายชีวิตนี้เป็นทาสคน คน
เบาเบาไอ้ขวัญยังไม่ได้แต่งงาน
จะได้แต่งงานจริงๆเหรอ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยมึงไปกลางปีกครอบยังไงแล้ว
แต่คนเห็นเนี่ย
เดี๋ยวแม่เขาไม่เห็นไอ้ห่า
พี่
นะ
ห้ามอำฉันเล่นนะเพราะว่าการแต่งงานมันเป็นอะไรที่ใหญ่มากสำหรับผู้หญิง
พี่พูดเรื่องจริง เกิดเป็นรักรักแรกเจอ เธอ จะรู้ตัวไหมละนอ เธอมีมนตราเรียนวิชา มาหรือเปล่า ทำไมใจเราโดนโดนราดน้ำมันพราย
ปล่อยเลยตามเลยแล้ว ไม่อาจารย์มาช่วยคลาย
ฉันยอมถวาย
ชี
ชีวิตนี้เป็น
วิ ตา มน คนดี
เมื่อความรักเข้าใจในรัก ย่อมเกิดเป็นความรักอันยิ่งใหญ่
พอแล้วเด็กก็ได้แต่งงานกันแล้วพี่ โอ้โห
ตัวตัวตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย คุยกันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เออ เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
ไปลูกอีกเจ็ดวันเจอกัน
เจ็ดวันเองเหรอพี่
อีกเจ็ดวันไปตัดชุดอะไรให้เรียบร้อยส่วนพี่กับไอ้ขวัญจะรีบไปเตรียมกองขันหมากเพื่อมาแต่งงานกับพิมพ์ใจ ไป
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะพี่
โชคดีไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
โชคดีขวัญ ไปเว้ย ขวัญไป
พี่ พี่ เจ๋ไหม หนูอยากเกี่ยวบ้าง
ฮะ
เราต้องเกี่ยว
เกี่ยวเลย
แบบอย่างเงี้ยพี่ต้องหอมแก้มหนูไง
จัดให้หน่อย
กูไม่ได้มาขอมึงนี่เขามากูมาขอเพื่อนกู
เออ
เนี่ยพี่ต้องขอหนูด้วย
ขอมาทำเหี้ยอะไรเป็นภาระ
แถมก็ได้แต่แถม
แถม
แถม
เออตัวแทน
เอาจัดให้เขาหน่อยจัดให้เขาหน่อย
ให้เขาหน่อยนะพี่สงสาร
อ่าโอเคโอเคแยกย้ายกันเลยไหมเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้เอง
เออ
จ้ะ
ฝากด้วยไปเตรียมตัว
โชคดีนะ
เออ